สวัสดีนะครับวันนี้จะมาเล่น Roblox map ลิฟต์ผีที่ไม่น่ากลัวกัน อะไรเนี่ย ไม่รู้แหละม้าหมุนมั้ง มาเล่นไม่ได้ยกเว้น อันนี้สไลเดอร์ วันนี้จะมาใช้ของที่ insane กันนะทุกคน ก็ตามชื่อ map เลย insane elevator นี่ก็คือ force barrier นั่นแหละ กันเอาไว้ มีเวลาโอ้ย แล้วก็คบเพลิงสีเขียว ก็รองเท้าอมตะ มันมี cooldown ด้วยประมาณสิบยี่สิบวิ ใช้อะไรที่มัน insane กว่าเดิม วันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันค่ะทุกคน แล้วก็ต้องใช้สิ่งของพวกนี้ เอาคบเพลิงสีเขียวมากวนเฉยๆ จอห์นโด จูดอน มันพอดีเลย อุ้ย เออ รองเท้า แล้วก็ ฟอร์ด อันนี้แหละ ฟอร์ดเอามาเล่นกวนเฉยๆจบถ้าตายแล้วนี่ค่ะมาดูกันว่าฟอร์ดมันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า อุ้ยรูนี้นานจริงๆ มันไม่มีอะไรเลยมันเล่นง่ายๆเอง มันช่วยอะไรได้เนี่ย อะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรช่วยเลยสาระ เห็นบอกว่ามันใช้บาเรียแล้วมันก็กันผีได้ แล้วก็งงนะมันเกิดอะไรขึ้น ดูนี่แหละ โอ้ย ไม่บอกชื่อแล้ว จะบอกชื่อก็ตายแล้ว รอสิบห้า subscribe ก่อนเดี๋ยวจะบอกชื่อ ตอนนี้สิบสี่ subscribe แล้ว ไอ้มันก็กรีดเสียงดังจริงๆดังกว่าไอ้ตัวแหกปากป้าข้างเอง มา ไม่ใช่ว่าเป็นราว ทุกคน เสียงกรีดผู้หญิง แต่ตัวมองเห็นเป็นผู้ชาย มองแบบผู้ชายเลย แต่ เสียงตายเสียงกรีดโอ้โหผู้หญิง นี่มันกระเทยนี่หว่า ไม่ใช่กระเทยดิทอม มีป้ายไทย รู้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  อ่ะเราไปลบดูกันเถอะทุกคน นี่หุ่นยนต์ผีนะคะทุกคน งั้นเราจะอยู่ไว้ศูนย์กลาง มันขึ้นมาไม่ได้หรอกเพราะมันสูงกว่าเราอีก ถ้าเราสูงเท่ามันแล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วก็ตาย ก็จะตาย อย่า ช้า ก่อนที่คุณจะเดทนะจ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย ถึงด้วยว่ะ ใช้เงินให้หมดไปเลยเรา เธอบอก ลิมบอกนะ อันชื่อก็คือตัวละครที่เอาไว้สร้าง ตัวละครที่มันเป็นแบบเช่นแบบลิมดอกไม้เอสบัวหอม เค้กเทียนไข่แบบนี้ไอ้คนนี้ ก็เป็นไอเธอ เรียกว่าตัวละครที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ เดี๋ยวค่อยให้ศึกษานะ เพื่อนร่วมห้อง ก็อะไรอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ให้แรงบันดาลใจนะ ไม่ใช่ เล่นอยู่แต่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้ เอ้ย ไอเบนดาวอีกแล้ว ไม่เบนไปจุ่มขี้มากกว่าเนี่ยก็เบนเทน ไม่ใช่แล้ว เราอยากท้าทายมันบ้างแบบอะไรอยู่ กลาง ถ้าไม่มีใครอยู่ก็จะ เตรียมตัวลดเสียงลงนะทุกคน หนีเต็มเลย อือหือตายพอดีเป๊ะ สวย สวย เงินจะหมดแล้วเนี่ย ใช้แบบฟุ่มเฟือยจริงๆ สองอย่างนี้พอละ สปีดไม่ต้องหรอก มีสองอย่างนะ นายก็ใช้นี่แค่อันเดียวพอ แมปของเจฟ the Killer นี่นะตัวจริง และตรงนี้เราจะรอดไหมน้อ รอดไหมน้อคอย ไม่รอดหรอก นี่ตรงตรงนี้ อย่าดิ อืม เคยเคยบักทะลุออกบ้านด้วยเออเสียง นั่นอยู่ระหว่างกลางแล้วกัน กินอะไรเยอะวะเนี่ย จนกว่าสิบห้าซับก่อนเราถึงจะเฉลยชื่อ มีสิบสี่ซับเลยอ่ะ สุดยอดทุกคน อันนี้อะไร Slender Man มองหน้ามันแล้วคือเยดเลยตัวนี้ เยดจริงๆ เปิดดังๆก็ไม่ได้ยินอะไร ทางอะไรไม่รู้ว่าทางนี้มันคือเกี่ยวกับอะไร ทุกคนทำให้มืดเลย แฮ่ ตอนที่อยู่ที่มืดๆ โอ้ยเพื่อนนี่ มันจะแบบมองเห็นแบบหน้าตัวเองมันจะมองเห็นแต่เสื้อผ้าตัวเอง แล้วก็ หน้าเราดำ เนี่ยสลินได้ไหม กลับไปทำไมนั่นเดียว ขอมองหน้าหน่อยสลินสลิน สเลนเดอร์ สเลนเดอร์แมน ตายฮ่าฮ่าฮ่า โนบ เลยสี่รูทสุดท้ายแล้ว เขาก็จะ พอ เลือกเลยนะ คนที่อายุต่ำกว่าสิบสามปีจะมองไม่เห็นภาษาไทยเลยค่ะ จะลองนะ อ๋อแบบนี้ อีตัวตลกโง่ เกลียดแล้วเนี่ยแบบนี้ เกลียดเป็นอันดับหนึ่งเลย The League ไม่ค่อยเกลียดมาก บี เอฟ โอ ก็ไม่ค่อยเลย แบบนี้แหละเกลียดมากค่ะ เกี่ยวกับอะไร มีสองแมปเลยเนี่ย มีสองแมปเนี่ย ดิมบอกว่าตัวตลกจังไร ตัวตลกจังไร โอ้ยอย่ามาแทงไข่ค่ะ ไม่มีน้ำยาสปีดนี่ คนที่มันไม่มีอะไรมันจะ insane สุดๆแล้วมันมีอะไรให้ไว้เล่นเนาะ อย่ามาอย่ามาโฮโฮโฮนะ อย่าของขวัญให้คนอื่นไปอีเซนต้า อือหือ เข้าลิฟต์ขาของเพื่อนเลย คำศัพท์ตอนเขียนมาจะเป็นสีขาวเหมือนกับอีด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 ีแบบนี้ เป็นสีขาวไม่ใช่แถบสีแดงสีอะไรเหมือนกัน ส่วนตัวในคอมเป็นสีส้ม สีส้มก็เป็นสีที่ชอบอีกซะด้วย การ์ตูนแชท ไปสุดๆเลยเสียงดังมาก เพื่อนขอยืนด้วย โอ้การ์ตูนแชทอยู่ตั้งแต่ไกลๆน้องหัวลบหลู่สบายสบาย อีกรูนหนึ่งนะพ่อ เพื่อนเป็นอะไร เออ คอหักตายคนแล้ว สามตอนนะวันนี้ อายุยืนน่าเบื่อ ที่ยิงอยากลง แล้วนะ ตอบท้ายด้วยส่งท้ายด้วยจอห์นโดนะทุกคน แล้วเราก็รู้แล้วว่าฟอร์สมันคือสิ่งที่ไร้สาระที่สุด เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองบางอย่าง กันนะทุกคนนี่ ลงไปตามนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม อย่าเพิ่งคิด ถ้าท้องฟ้าเป็นสีแดงแล้วก็คือ เอ้าเดี๋ยวนะเราเคยทำได้อยู่นี่ เดี๋ยวนะมันนี้ มันมีที่หนึ่งนั่นแหละ ที่เราลงไปแล้ว ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างสุดตรงนี้ได้ ตรงไหนวะ ไม่เห็นแฮะ มันไม่ใช่ภาคคอมพิวเตอร์นี่มันมองเห็น ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยด้วย รูทนี้นานอยู่นะ แต่ว่าเราอาจจะทำไม่ทันแล้ว เนี่ยเราจะโดดลงไปแล้วเราก็จะตาย มันมีพื้นข้างล่างด้วย โอเครายการนี้ก็จบลงแล้วก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่จะต้องมาคือ รายการนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นี่แหละทีละ โอเค บายบาย